ลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์นะคะเปิดการอบรมทหารใหม่พร้อมกับเน้นให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกหน่วยทำตามฝึกตามระเบียบและหลักสูตรที่กำหนดค่ะ พลตรีสนธยาศรีเจริญผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดการอบรมมอบนโยบายการฝึกทหารใหม่โดยเน้นย้ำให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกหน่วยโดยเฉพาะผู้ฝึกทหารใหม่ทำการฝึกตามระเบียบหลักสูตรที่กำหนดเพื่อให้ทหารใหม่เป็นผู้ที่มีวินัยซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นทหารเป็นผู้ที่มีสมรรถภาพร่างกายแข็งแรงและอีกประการหนึ่งคือการฝึกให้ทหารใหม่มีพื้นฐานความรู้เบื้องต้นทางทหารและความรู้ตามตำแหน่งหน้าที่และที่สำคัญจะต้องดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่และสวัสดิการของทหารใหม่อย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันและมั่นใจได้ว่ากองทัพบกจะทำการฝึกทหารใหม่ให้สามารถปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ ขณะที่กร